สงครามบัลลังก์สวรรค์ ตอนที่ 86 วรยุทธเทพเร้นลับแห่งสวงสวรรค์ ฮะ เอ๊ะ เขาใช้ท่านั้นเลยเหรอ เขาก็มีวรยุทธ์ระดับเทพเหมือนกัน มู่เฉินก็มีเหมือนกันเหรอ ท็อป 5ของพวกเด็กใหม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในราชวังจิตวิญญาณศิลป์เพื่อเลือกวรยุทธ์ด้วยตัวเอง แต่การที่จะได้วรยุทธ์ระดับเทพนั้นมีโอกาสนิดเดียว ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะได้มันมา แล้วไง หลี่ซวนถงก็มีระดับเทพเหมือนกัน แถมเขาก็ยังแข็งแกร่งกว่ามู่เฉินมาก ยังไงซะ มู่เฉินก็ต้องไปเก็บฟันที่ร่วงจากพื้นหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้อยู่ดี <laughs> หลี่ซวนถงกำลังจะปล่อยการโจมตีครั้งที่สองแล้ว ตั้งใจดูให้ดี เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าขยับตัวไม่ได้ ข้าทำได้แค่ชนกับเขาซึ่งๆหน้าได้เท่านั้น พลังของเทพเร้นลับแห่งสวรรค์ ต้องมารวมอยู่ที่นิ้วของข้า นี่มันท่าไม่ดีแล้ว ดูเหมือนเจ้าต้องเปิดเผยพลังที่แท้จริงซะแล้ว เสือขาวแห่งสี่จตุรเทพนักษัตร มู่เฉินเขาอยู่ที่ไหน <coughs> นั่นเป็นวิชาที่ทรงพลังมาก รุ่นพี่ ข้าผ่านการทดสอบที่สองแล้วนะ ตอนที่ 87 ดีมาก ข้าค่อนข้างชอบความสามารถของเจ้านะ มู่เฉินเจ้าตัวเล็กคนนั้น เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆ นี่ เรายังคงมีที่ว่างเหลือสำหรับทีมของเรา สำหรับภารกิจล่าสมบัติใช่หรือเปล่า ท่านคิดยังไงเกี่ยวกับมู่เฉินบ้าง เราเหลือที่ว่างแค่ที่เดียว และเหอเหยาก็เล็งเอาไว้เหมือนกัน แม้มู่เฉินจะแข็งแกร่ง แต่เขาก็ยังสู้เหอเหยาไม่ได้ แต่ท่านเคยบอกว่าเหอเหยามีเจตนาไม่ค่อยดีนี่ แต่ท่านก็จะให้เขาร่วม นี่ท่านเปลี่ยนใจอีกแล้วเหรอ เอาล่ะ พี่ตัดสินใจอีกทีหลังจากที่มู่เฉินสามารถรับการโจมตีครั้งที่3จากหลี่ซวนถงได้นะ เหลือแค่ครั้งเดียวแล้วนะ รุ่นพี่ สำหรับข้า เจ้าดูเหมือนเป็นคนที่โดนอัดยับมาเลยนะ แน่ใจนะว่าจะรับครั้งที่3ได้นะ ในเมื่อท่านห่วงข้านะ เราก็มาทำอีกแบบในรอบที่3ไหมล่ะ สำหรับครั้งที่3ข้าจะเป็นคนโจมตีเอง นั่นดูหน้าด้านไปไหม ที่เจ้าแนะนำเช่นนั้น ขอบคุณสำหรับคำชมรุ่นพี่ เลเวล 4 พลังวิญญาณของรูปแบบหัวใจ ดูเหมือนข้าจะดูถูกเจ้าไปนะ พลังอภิมหาดอกบัว โจมตี โอเค ถ้างั้นข้าจะไม่ออมมือให้เจ้าอีกต่อไปแล้ว เทพเร้นลับแห่งสวงสวรรค์ เข็มทิศแห่งความมืด ไปเลย อา ว้า อะ อา ตอนที่ 88 มันเป็นไปได้ยังไง หลี่ซวนถงได้รับบาดเจ็บ นี่มันเป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ย รุ่นพี่ รอบสามรู้สึกเช่นไรบ้าง รอบที่สามจบแล้ว เจ้าชนะ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย ข้า หลี่ซวนถง ขอยอมรับความพ่ายแพ้ในการประลองครั้งนี้ หลัวหลี่มองเจ้าไม่ผิดจริงๆ หลี่ซวนถงยอมรับความพ่ายแพ้แล้ว มันสามารถทำให้หลี่ซวนถงยอมรับความพ่ายแพ้ได้ น่าสนใจดีนี่ <laughs> หลัวหลี่ มู่เฉิน เจ้าพยายามหนักมาก พักก่อนเถอะนะ หลี่ซวนถง การทดสอบของนายแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก ข้าก็แค่อยากจะเห็น ว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง ถ้าอยากจะปกป้องเจ้า ข้าไม่อยากให้เจ้ามายุ่งเรื่องของข้า เจ้าคือความหวังเดียวของตระกูลหลัวเฉิน ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าก็ต้องไปจากเขา ว้าว พวกมันไปจากที่นี่เร็วซะจริง ตอนนี้ ทุกคนในสถาบันนภาเหนือ น่าจะรู้เรื่องของมู่เฉินแล้ว หลายวันต่อมา ท่านมาทำอะไรที่นี่ ข้ามาเพื่อจะบอกอะไรบางอย่าง เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับตระกูลหลัวหรือไม่
ตอนที่ 89
ตระกูลหลัวเฉิน โลกที่กว้างใหญ่แห่งนี้ยังมีผู้แข็งแกร่งอยู่อีกมาก ตระกูลเก่าแก่ที่ยืนหยัดอยู่อย่างเข้มแข็ง ข้ามผ่านรุ่นสู่รุ่น ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ท่ามกลางพวกเขา มีตระกูลวิญญาณเหมันและตระกูลวิญญาณอัคคี ถูกตีความว่าเป็นตระกูลชั้นสูงที่สุด ตระกูลหลัวเฉินเคยเป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ในยุคทองพวกเขาไม่มีใครเปรียบได้เรื่องความแข็งแกร่ง แม้แต่ผู้ที่ทรงพลังที่สุดในสถาบันนภาเหนือ ก็ยังไม่มีความหวังที่จะก้าวข้ามตระกูลหลัวเฉินในขณะที่อยู่จุดสูงสุดของตระกูล แน่นอน อย่างที่ข้าบอก ทั้งหมดนี้อ้างอิงจากยุคทองของพวกเขา ตระกูลหลัวเฉินตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเวสเทิร์นพาราไดซ์ ที่ที่ซึ่งผู้ที่มากความสามารถและแข็งแกร่งรวมตัวกันอยู่มาก สี่ตระกูลศักดิ์สิทธิ์ได้ปกป้องเวสเทิร์นพาราไดซ์ ส่วนฝ่ายอื่นๆต้องพึ่งพาพวกเขาเพื่อเอาตัวรอด และสี่ตระกูลศักดิ์สิทธิ์นั้นเปรียบเสมือนราชา สี่ตระกูลศักดิ์สิทธิ์ สี่ตระกูลศักดิ์สิทธิ์ดำรงอยู่มาแสนนาน พวกเขาได้เสียเลือดเนื้อในความขัดแย้งที่แสนโหดร้ายกันมานับไม่ถ้วนในปีเหล่านั้น ครั้งหนึ่ง ตระกูลหลัวเฉินเคยถูกตัดสินว่าเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดท่ามกลางพวกเขา และพวกเขาได้ปกครองทั้งสามตระกูลอย่างเบ็ดเสร็จ สามตระกูลเหล่านั้นไม่กล้าที่จะต่อกรกับผู้ที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม ตระกูลหลัวเฉินคงจะใช้ความโชคดีหมดไปแล้วในตอนนั้น ตอนนี้พวกเขาร่วงโรยจนแทบจะสิ้นหวัง ซึ่งในโชคชะตาของตระกูลนี้ได้ถูกทิ้งให้เป็นภาระของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นี่เขากำลังพูดถึงหลัวหลี่ เป็นเวลากว่า100 ปีมาแล้ว ที่ความงดงามของตระกูลหลัวเฉินได้เหี่ยวแห้งไป สมาชิกในตระกูลเอาแต่ลุ่มหลงความรุ่งโรจน์ในอดีต และพวกเขาไม่เคยฉุกคิดเลยว่าตระกูลกำลังตกสู่สภาวะพังทลาย ถ้าหากบิดาหลัวหลี่สามารถขึ้นเป็นผู้นำตระกูลได้ เขาคงรู้จักผิดชอบชั่วดี และสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของตระกูลได้ แต่น่าเสียดาย ที่เขาตายในสงครามอันโหดร้ายกับพวกลี่เฉิน พวกศัตรูได้ล้อมพวกเขาเอาไว้ และเขาไม่สามารถเอาชีวิตออกมาได้ การตายของเขาทำให้ตระกูลหลัวเฉินแตกเป็นเสี่ยงๆ ท่านปู่ของหลัวหลี่ไม่มีทางเลือก ต้องกลับขึ้นมานำตระกูลอีกครั้ง โชคดีเหลือเกิน หลัวหลี่แสดงพรสวรรค์ที่แม้แต่พ่อของนางก็สู้ไม่ได้ ดังนั้น ปู่ของนางวางแผนให้นางเป็นผู้นำตระกูลหลัวเฉิน ตั้งแต่นางยังเป็นเด็กๆ ตั้งแต่วันนั้น นางก็รู้แล้วว่า วันหนึ่ง นางต้องขึ้นเป็นผู้นำของตระกูล แล้วก็เป็นความหวังของผู้คนของนาง เอ้ย นี่เจ้าร้องไห้เหรอ ไม่มีทาง เวลาที่หลัวหลี่อยู่กับเจ้ามีจำกัด ปู่ของนางเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว ในเร็วๆนี้ นางจะถูกเรียกตัวกลับไปสู่บัลลังก์ของนาง เพื่อที่นางจะได้อยู่ในระดับสูงสุด <coughs> ไม่เช่นนั้น ศัตรูคงฉวยโอกาสกำจัดตระกูลหลัวเฉิน โดยไม่มีจิตวิญญาณแห่งราชันเป็นผู้นำ เหตุการณ์หลั่งเลือดอันน่าสยดสยองจะเกิดขึ้น และผู้คนมากมายจะต้องตาย จิตวิญญาณแห่งราชัน ซึ่งราชันประกอบไปด้วย 9 ระดับขั้น ขั้นที่ 1 คือต่ำที่สุด ขั้นที่ 10 คือขั้นที่สูงที่สุด ยังมีอีก2ขั้นที่เหนือกว่าเลเวล 9 ก็คือผู้นำแห่งสวรรค์และผู้นำแห่งพิภพ เหล่าคนที่ไปถึงขั้นราชัน คือผู้กล้าของขั้นทั้งหมด ทางที่เร็วที่สุดในการเป็นผู้นำของหลัวหลี่ คือต้องผ่านขั้นตอนมรดกของตระกูล ความตายนั้นรอนางอยู่ หากขั้นตอนมรดกนั้นไม่สำเร็จ ฮะ นางกำลังพยายามฝึกฝนอย่างหนัก ดังนั้น เจ้าจงอย่าเป็นภาระของนาง หลังจากที่รู้เรื่องนี้ก็แล้วกัน ให้ตายสิ มีอะไรดีในตัวเจ้านักหนา ตระกูลหลัวเฉิน ถูกห้อมล้อมไปด้วยหมาป่ากระหาย ในขณะนี้ยังไม่มีใครเคลื่อนไหว บารมีที่ยังเหลืออยู่ของหลัวเทียนเฉินนั่นก็คือเหตุผล และอย่างที่สองต้องขอบคุณหลัวเทียนเฉิน ที่หลายปีก่อนเขาเคยช่วยชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งจากอาณาจักรเล็กๆ และตอนนี้เด็กคนนั้นได้สร้างชื่อเสียงขึ้นมาในโลกต้าเหยียนแห่งนี้ เขาคือใคร แม้แต่ผู้นำของตระกูลอัคคีที่มีจิตวิญญาณราชัน ก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้ เมื่อเขาต้องการออกมาและระเบิดโลกในต้าเหยียน ตอนนี้เขาคือผู้ปกครองในใต้หล้าประมุขแห่งแคว้นเหยียน ราชันแห่งเปลวเพลิง เซียวเหยียนตอนที่ 90 คราแรกที่ราชันอัคคีได้มาที่โลกต้าเหยียน หลังจากทะลวงจากอาณาจักรเบื้องล่าง เขาหล่นสู่ดินแดนของตระกูลหลัวเฉิน <coughs> ในขณะที่อยู่อาณาจักรเบื้องล่าง พวกเขาไม่สามารถบรรลุพลังงานที่บริสุทธิ์ได้ แต่เมื่อเขามาถึงโลกต้าเหยียน พลังในตัวของเขาได้พัฒนาไปสู่รูปแบบพลังงานบริสุทธิ์ที่สุด อย่างไรก็ตาม ชะตานั้นไม่ง่าย มันไม่อนุญาตให้ดูดซึมพลังงานที่ไม่คุ้นเคยในคราเดียว <coughs> นั่นคือตอนที่หลัวเฉินได้พบกับราชันอัคคีครั้งแรก และเขาได้ยื่นมือเข้าไปช่วย 10 ปีต่อมา ข่าวลือได้แพร่ออกไปทั่วโลกว่ามีชายคนหนึ่งได้สมญานามว่าเป็นราชันอัคคี ได้ทำการท้าทายจิตวิญญาณแห่งราชันของเผ่าอัคคี ผู้นำของเผ่าอัคคีได้ต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมดที่เขามี แต่เขาไม่มีโอกาสชนะแม้แต่นิดเดียว อย่างน้อยเขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้ และอนุญาตให้ราชันอัคคีได้ใช้ชื่อเสียงของเผ่าอัคคีพร้อมกับเขา ตั้งแต่นั้นมา ราชันอัคคีได้สร้างชื่อเสียงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในโลกต้าเหยียนแห่งนี้ หลังจากนั้น ราชันอัคคีได้สร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมา เขตแดนแห่งเพลิงโชติช่วง ผู้ที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่รอบโลก แห่กันมารวมตัวที่เขาในคราเดียว ในช่วงเวลา10 ปีนี้ เขาได้กลายมาเป็นบุคคลสำคัญในโลกต้าเหยียนแห่งนี้ บางที หลัวเทียนเฉินก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน เด็กหนุ่มคนนั้นที่เขาเคยช่วย ได้สร้างชื่อเสียงด้วยเวลาอันน้อยนิด หลังจากงานวันเกิดของหลัวเทียนเฉิน หลัวเทียนเฉินได้รับของขวัญบางอย่างจากคนของราชันอัคคี ผู้นำของทั้งสามเผ่ารู้สึกตกใจมาก ด้วยตัวหลัวเทียนเฉินเองยังคงเป็นที่เคารพ แถมยังมีของขวัญจากราชันอัคคีด้วย ตระกูลหลัวเฉินยังคงมีพลังอำนาจอยู่ในมืออีกนับ10 ปี เมื่อชีวิตของหลัวเทียนเฉินเหลืออีกไม่นาน อาณาจักรของเขากำลังสั่นคลอน ราชันอัคคีอาจจะน่ากลัวก็จริง แต่เขตแดนแห่งเพลิงโชติช่วงยังอยู่ไกลจากเวสเทิร์นพาราไดซ์ พวกเขาอาจจะมาช่วยได้แค่ครั้งเดียว แต่พวกเขาคงจะมาช่วยตลอดไปไม่ได้ ตอนนี้เหลือเวลาอีก5 ปี แล้วเจ้าจะช่วยนางยังไง แล้วเราสองคนมีใครรู้อนาคตบ้างล่ะ ข้าสัญญากับหลัวหลี่แล้ว ว่าจะไม่มายุ่งเรื่องของพวกเจ้าสองคนอีก หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ ข้าไม่คาดหวังที่เจ้าจะสามารถช่วยนางได้ ในท้ายที่สุด ข้าแค่หวังว่าเจ้าจะไม่รั้งนางเอาไว้ หลี่ซวนถง มันจะมีสักวันหนึ่ง ที่ข้าจะยืนเคียงข้างนาง และจัดการไอ้พวกที่เคยแกล้งนาง หรืออะไรก็ตามในอดีต <sighs> ข้ามั่นใจว่าเจ้าสามารถทำได้ เจ้ายังมีเวลาพัฒนาความสามารถอีกมาก ข้าสงสัยจังว่าราชันอัคคีตอนนี้อยู่ระดับไหนกัน ระหว่างเขากับอู่จือ ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน <coughs> ช่วงปีที่แล้ว ข้าได้ยินข่าวเล็กๆจากราชันอัคคี ที่เรารู้ทั้งหมด เขาอยู่เหนือกว่าระดับราชันสวรรค์ ณ ตอนนี้ เหนือกว่าระดับราชันสวรรค์ สำหรับอู่จือ กลุ่มชาญยุทธที่ก่อตั้งด้วยตัวเขาเองก็ไม่ด้อยไปกว่าดินแดนเพลิงโชติช่วงได้ คงยากที่จะบอกว่าใครเหนือกว่าใคร เอาล่ะ ไม่ช้าก็เร็ว พวกเราก็จะแข็งแกร่งเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้น <laughs>
ขอขอบคุณผู้แปล และก็สามารถสนับสนุนผู้แปลได้ตามช่องทางด้านหน้านี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้แปลกันด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ